ติดแบล็คลิสต์นะครับเครดิตไม่ดีนะครับสามารถทำธุรกิจนี้ได้ไหมสามารถทำธุรกิจสร้างบ้านขายได้หรือเปล่านะครับจะติดปัญหาอะไรหรือเปล่าอยากจะบอกว่าทำได้ครับเครดิตเราไม่ดีติดแบล็คลิสต์เครดิตเสียเราก็ทำธุรกิจนี้ได้เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เรากู้ทั้งหมดนะครับอ่าถ้าเราเครดิตไม่ดีถ้าเรามีเงินปลูกบ้านถ้าเรามีเงินซื้อที่ดินปลูกบ้านก็ก็ใช้เงินตัวเองแล้วส่วนกู้เนี่ยลูกค้าเนี่ยมากู้เราเราไม่ได้ใช้เครดิตเรานะครับส่วนเรื่องจะทำสินเชื่อโครงการเราจะกู้อะไรเงี้ยก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเครดิตเราเสียนะครับอ่าก็มีอยู่สองประเด็นนะครับแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่า choice เนี่ยเลือกเนี่ยมันลดลงนะครับเราจะกู้สินเชื่อโครงการไม่ได้เราจะกู้สินเชื่อจะมาปลูกบ้านไม่ได้นะครับเราต้องใช้สินเชื่อลูกค้าทั้งหมดนะครับอ่าทำได้นะครับทำได้ไม่ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราเครดิตเสียเราอยากสร้างบ้านขายทำได้ไหมทำไม่ได้ทำได้ครับทำได้ปกติเลยนะครับทำได้ปกติแค่มีบาง choice บางอย่างที่เราทำไม่ได้เรากู้อ่ะไม่ได้ถ้าเราจะกู้สินเชื่ออะไรก็แล้วแต่นะนะครับถ้าเครดิตเราไม่ดีเนี่ยคือเรากู้ไม่ได้แต่เราไม่จำเป็นต้องกู้นะลูกค้าก็กู้ได้เพราะว่าเราขายบ้านให้ลูกค้านะครับอ่าถ้าใครไม่มีทุนก็ให้ลูกค้ากู้สั่งสร้างตั้งแต่แรกก็ได้นะครับไม่ไม่เกี่ยวกับเครดิตเราท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับไลฟ์สดสอนทุกวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มสอนแบบปูพื้นฐานให้นะสอนเบื้องต้นให้ชี้แนวทางให้นะครับอ่ากู้เงินธนาคารยังไงไม่มีทุนทำยังไงนะครับอ่าโครงการสามสิบห้าเจ็ดสิบยังไงอ่าเดี๋ยวผมชี้แนวทางให้ถ้าคนมีทุนไม่มีทุนมีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงเดี๋ยวชี้แนวทางให้ว่าควรไปทางไหนต่อเหมาะสมกับเราหรือเปล่าแล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามกันได้เพราะเป็นการไลฟ์สดนะครับหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มทุกวันอาทิตย์นะใครสนใจเรียนเนี่ยทัก ไลน์ แอดมาได้เลยครับชื่อ ไลน์ แอด ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับแอดไลน์มาได้เลยเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับ